สวัสดีค่ะเฮียค่ะ
ธิดาเทพ
มีนิทานนมนากาเลปูนาคาเกนาใจสมิมี
ว้าย คิดถึงจังเลยธิดาเทพจ๋า
เอามือไปจับปูก็งับทันทีจะทำยังไงเอาไม้ไล่ตี ตีก็ตีไม่ถูก ถูกก็ไม่ตั้งใจตี ปูมีค่ามากมายแต่ทำไมหัวปูมันไม่มีหยุด
กูมีหัว
หยุดเลยหยุดเลยไม่ต้องเล่นต่อแล้ว
เอาหยุดทำไมล่ะ
กูได้มาลัยแล้วก็ต้องหยุดสิคะ
มึงได้แล้วกูยังไม่ได้เลย
เสียใจคิวกู
โอ้ยเหี้ย ใจดำเหลือเกินขอแปะคิวหน่อยก็ไม่ได้ ผู้จัดการขา
ว่าไงน้องสิงโต
ลัดคิวเท่าไหร่คะแซงคิวอ่ะ
เอาลัดหรือแซง
เอาลัดกับแซงเหมือนกัน
ถ้าหนูจะแซงคิวนะ
ค่ะ
500 บาทจ้ะ
500 บาท
ถ้าเกิดไม่ถึง500เฮียตัดหนูนะ2 เท่าตัวนะ
ค่ะค่ะค่ะ
500 บาท
เฮียขา
โอ้ยไม่น่ามาเที่ยวคาเฟ่แดกมะขามเปียก
ว่าไง
หนูแซงคิวนะคะ ขอบคุณมากค่ะดนตรี
ลืมเขามาลัยเด็กหนูให้เฮียนะ มาลัยเขาด้วย นะ ห่วงเขาด้วย
แน่หรือพี่จ๋าบอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องนับวันตั้งตารอ หยุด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 เลยหยุดเลย เฮียขา
จ๋า
แซงคิวนะคะ
เห็นอยู่
500
ที่เหลือได้เฮียส่ง24 วัน
ไอ้นี่นี่กู้ซะเคยนี่วะเนี่ย
บอกเขาบอกกัญชาเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวส่งให้ทีหลัง ไม่พออ่ะ
ธิดาเทพ
อะไรก็เฮีย
โอ้โหเฮียเห็นเธอแล้วเฮีย ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยจ้า
เฮียเชื่อไหมคะ
อะไรจ้าธิดาเทพ
ธิดาคิดถึงเฮียจังเลยอ่ะ
<laughs> เฮียก็เช่นกัน
วันไหนไม่เห็นหน้าเฮียนะธิดากินไม่ได้นอนไม่หลับเฮีย
<laughs> เฮียก็เช่นกัน
เฮียคะ
อะไรจ้าธิดาเทพ
สิ้นเดือนนี้ ค่าน้ำค่าไฟก็เจ้าของที่ได้ยังไม่มีเลยเนี่ย
<laughs> เฮียก็เช่นกัน
จะเอา
มีให้เฮียยืมไหมล่ะ
ก็บอกรวยไง
เฮียล้อเล่น
เทพบวร
อันนั้นมันชื่อวัดนะคะ
แล้วหนูชื่ออะไรจ๊ะ
หนูเหรอหนูชื่อซาร่า
ซาร่าไหนเนี่ย
ซาร่าที่เขาบอกพระเจ้ายอดมันจอดจริงๆเลยอ่ะ
พระเจ้าจอเป็นยอดจริงๆเลย อายุไหนจ๊ะเนี่ย
อ๋อแค่4เอง
เท่าไหร่นะ314เหรอ
44
อ๋อ
คนมันพออยู่ตั้ง200-300 ปีเหรอ
อุ้ย บ้านบิดา
80 ปีเดี๋ยวนี้ก็นั่งเล่นขี้แล้ว
เล่นสาลี่
ธิดาเทพจ้ะ
อะไรคะเฮียคะ
บ้านธิดาเทพอยู่ไหนจ๊ะเนี่ย
อ๋อ อยู่บางแค
อยู่บางแค
ค่ะ
ไอ้บางแคมันอยู่ตรงไหนจ๊ะ
อ๋อที่เลยอ้อมน้อยไปนิดนึงไง
ไล่อ้อมน้อยอยู่ตรงไหนล่ะ
ก่อนถึงอ้อมใหญ่
แล้วอ้อมใหญ่อยู่ตรงไหนจ๊ะ
อยู่ตรง
อ่ะเดี๋ยวพอเถอะอีสัตว์ ยิ่งพูดเดี๋ยวออกนครปฐมพอดี เอางี้แล้วกัน
อะไรคะเฮียคะ
เดี๋ยวคืนนี้เลิกงานแล้วเราก็
ทำไมคะ
เดี๋ยวเฮียไปส่งที่ห้องนะ
เฮียจะไปส่งหนูที่ห้อง
ส่งให้ถึงห้องเลยไงจ๊ะ
หนูอยากให้เฮียไปแต่คืนนี้เฮียคงไปไม่ได้หรอกค่ะ
เฮ้ย ทำไมเฮียถึงไปส่งเธอไม่ได้
คือว่าแม่หนูมาจากต่างจังหวัด
แม่ นี่แม่มึงมาอีกแล้วเหรอ อาทิตย์ที่แล้วจะขอไปส่งมึงก็บอกแม่มา เมื่อ3 วันจะขอไปส่งมึงก็บอกแม่มา
ค่ะ
กูว่าทางที่ดีมึงย้ายแม่มึงมาอยู่ในกรุงเทพจะดีไหม อีนี่นี่ ไม่เป็นไรไม่ส่งก็ไม่ส่ง
เฮียขา
จ๋า
เดี๋ยวเลิกงานคืนนี้แล้วหนูไปส่งนะคะ
เฮียกูต้องไปส่งมึง ดูแม่จะมาส่งกูซะแล้ว เดี๋ยวเฮียเองดีกว่า มหาบุตร
<laughs> โอ้ยนั่นอันนั้นวัดแม่นาคนะคะ ซาร่าซาร่า
ชื่อจำยากจังเลยไม่เข้ากันหน้าเลย้
โอ จำให้ดีสิคะ
จ้ะ ซาร่าจ๋า
จ๋า
เลิกงานคืนนี้มีใครไปส่งหรือยังจ๊ะ
อ๋อเฮียจะไปส่งหนูเหรอ
กูก็ไม่กล้า เฮียล้อเล่นแหมแตะอกเล่นกันไป
อย่าล้อเล่นดิ
<laughs> เดี๋ยวคืนนี้เฮียรับรองจะไปส่งไปถึงหน้าห้องเลยจ้ะ
ไปส่งหน้าห้อง
ถูกต้อง
อุ้ย
นะ
อย่าไปเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
แม่หนูมาจากต่างจังหวัด
นี่รุ่นมึงแม่งอยู่อีกเหรอ
อยู่สิ
แต่ระหว่าง กูเจอมึงกับแม่มึงกูต้องไหว้ใครก่อนเนี่ย
อุ้ยไหว้หนูเลยค่ะ อุ้ยน้ำลายจะผ่าน
แหม น่ารัก
ธิดาเทพ
อะไรคะเฮีย
มาทำงานมารถอะไรเจ๊เนี่ย
ธิดาเทพยากจนมารถเมล์คะเฮีย
นี่ยังนั่งรถเมล์มาทำงานอีกเหรอ
ค่ะ
ไม่มีรถขับ
มีรถขับ
อยากมีรถขับไหม
อยากมีสิคะ
เก็บเงินซื้อซะสิ
จะ เฮียไม่ซื้อให้หนูแล้วคะ
เฮียล้อเล่นจ้ะ
เฮ้ย
สำหรับเฮียแล้วเราก็ ถึงไหนถึงกัน อ่ะ
ว้ายเฮียขอบคุณค่ะ
ขับรถเป็นหรือเปล่า
ขับเป็นค่ะ
ขับดีๆนะเพราะเฮียเพิ่งไปตีสปอยเลอร์มาใหม่ด้วย
อุ้ยตายรถเก๋ง
เสือหมอบ อย่าไปขึ้นทางด่วนแล้วตำรวจเขาจับนะ
เทพศิริน
อันนั้นก็ชื่อวัดอีกแล้ว
เอาพอแล้วกัน เทพล่า เอางี้ มีรถขับหรือยัง
ยังค่ะ
แหมว่าจะกลับด้วยซะหน่อย
อ้าว
ล้อเล่น
อย่าล้อเล่นสิ
แหมมีรถยังจ๊ะ
ยัง
ยังเหรอ
ยังเลยค่ะ
โอ้ยตางี้มากรุงธนก็มายากอะสิ
มายาก
วิหน้าตาของขวางแบบนี้ ไม่มีรถมาได้เอง อ้าว อะไร
อุ้ยปัจแจ
มาโคโบราณเรียกปัจแจอีเวน กุญแจรถ
กุญแจรถค่ะ
อ่ะของใคร เอาให้ไปให้เลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอุ้ยฟอร์ดด้วยฟอร์ด
ว้าย
รถจอดอยู่ไหนคะ
ไม่รู้กูเก็บได้ ไขอันไหนติดไปแม่งเลย
เดี๋ยวตำรวจก็เอาไปแดกหรอก
โดนสองข้อหาเลย
เฮียคะ
อะไรจ้ะธิดาเทพ
ธิดาเทพอยากจะขออะไรเฮียสักอย่างได้ไหมคะ
สำหรับธิดาเทพกับเฮียแล้วก็มีเรื่องที่เฮียจะให้เธอไม่ได้ยกเว้นเดือนกับดาว
จริงหรือเปล่าคะเฮีย
เอาจริงสิจ๊ะ
คือว่าธิดาเทพอยากจะได้เฟอร์นิเจอร์ห้อยคอ
อยากได้เฟอร์นิเจอร์ห้อยคอ
ฮะ
ว่าโถไอเรื่องแค่นี้มาจิ้มจอยสำหรับเฮียอยู่แล้ว
เฮีย
อยากได้เฟอร์นิเจอร์ใช่ไหม
ฮะ
พรุ่งนี้เช้าตื่นไหวไหม
อุ้ยไหวค่ะ
ตื่นสายๆก็ได้ไปบ้านเฮีย
อุ้ยทำไมก็เฮีย
ไปเอาโซฟามาห้อยลูก
เจะ
เอาไปเลี่ยมกรอบใส่ให้งามเลยลูกอ่ะ
เฮียไม่ใช่อย่างนั้น
เฮียรอเล่นจ้า
อุ้ยตาย เฮีย
ของใคร
ของหนู
เดี๋ยวถีบอีสัตว์ ของกู
หอเฮีย เอาปะ
สำหรับธิดาเทพกับเฮียถึงไหนถึงกัน
ขอบคุณก็เฮีย
อย่าให้หายนะ ทำไมล่ะ
เฮียขา
จ๋า
หนูรู้ตัวดีว่าหนูน่ะไม่ค่อยสวย
แหมถ่อมตัว
หนูขอสองหลึงพอ
ขออะไรนะ
สองหลึง
ขอช้าไปแล้ว
เอ้าทำไมล่ะ
เฮียขาได้แต่7 ขวบแล้ว
สายสร้อยนะเว้ยสายสร้อย ไม่ใช่สายสองสลึง
เอาแล้วไงกู
ก็สายสองสลึงก็กูขาดก่อนมึงอีก
ไอ้เพียวเตรียมของไอ้เพียวเตรียมของแล้ว แม่เฮียล้อเล่น
เอออย่าล้อเล่นสิ
ไม่ต้องกลัวเฮียให้ทั้งทีทุ่มหนักไอ้นั่นเยอะ เหม็ง เหม็งเหรอ เดี๋ยวเอาสร้อยทองมาหน่อยได้ให้
เฮียครับ
อะไรครับ
รุ่นไหนโทรศัพท์มึงไอ้ยางรัดเนี่ย จะคุยได้เหรอ
ถ่ายรูปได้
ถ่ายรูปได้
ครับ
ถ่ายตรงไหนวะ
ต้องไปซื้อกล้องอีกตัว
ก็ทุบหัวแม่งนะเนี่ย
โอ้ยอย่าหาไม่ใช่ปลาช่อน เอาเลยเฮียล้อเล่น นี่ แต่แน่
โอ้ย
เอาดิ เอาของใคร
ของมึง
จะ เอาไม่ใช่ที่ ของใคร
ของมึงนั่นแหละ
สัตว์ที่แบกกันหนักเลยคุณหนักคนเดียวนานแล้วเนี่ย ยี่หาเนี่ย
อย่า
ฮะ เอาไป
โอ้โหนี่เฮีย
จ๋า
หนักเท่าไหร่เนี่ย
70
โอ้ต้อง70 บาท
โซ่35สีป๋อง35พ่นใส่สวยดีจัง เดี๋ยวไปเดินตากแดดนะเดี๋ยวฟ้าผ่า
ตากฝน
ไม่เอาฝนไม่มี
ไอ้เหี้ย
ตากฝนด้วยงานน้อยไอ้สัตว์
ธิดาเทพ
อะไรคะเฮีย
ขอเฮียหอมสักทีได้ไหม
เฮีย จะหอมแก้มเหรอ
ใช่
คนเยอะเร็วๆนะเฮียเดี๋ยวคนเห็น
โอ้โหชื่นใจเฮียจังเลย
อย่าให้เป็นเหมือนที่กูคิดนะ ฮะ ทำไมเนี่ยยุงกัดเหรอ
ไอ้เหี้ยแล้วก็
ไปจ้า อ๋อ อ้าวไปหาย
กูไม่ใช่เป็น ช้างทูมด้วย
ทางดู ไอ้สัสนึกไม่ออก
โลกนี้ มันโลกเก่าเว้ย นึกไม่ค่อยออก
อย่าล้อเล่น
อย่าล้อเล่นสิ
มา
จะให้เป็นไก่ย่างห้าดาวอีกแล้ว
สามดอกไม่ได้เลยเว้ย โอเคมาเฮียจุ๊บ
มึงทำไปได้ยังไงอะ
ทำไมอ่ะ
มึงไม่รังเกียจกูเลยเหรอ
แหมไม่รู้จักเอ๋จูบปาก
ตัวกูเองกูยังเกลียดตัวกูเลย
เหรอ มืดลงปูนก็
ธิดาเทพ
อะไรคะเฮีย
เอางี้ดีกว่า
อะไรคะ
เฮียก็หมกกับเธอไปเยอะแล้ว
อือหือ
ไปนอนโรงแรมกับเฮียไหม
ไปไหนนะ
ไปนอนโรงแรมกับเฮียไหม
ไปนอนโรงแรมกับเฮีย
ถูกต้อง
โอ้ยอีบ้า มึงบ้าปะเนี่ยเฮีย มาคล้องมาอะไรแค่นี้ชวนไปโรงแรมดูถูกนักร้องจังเลยมึงอ่ะ จะเป็นนักร้องทุกวันนี้มาขายตัวไม่ได้มาขายเสียง
เฮ้ยมาขายเสียงไม่ได้ขายตัว กูถามมึงคำมึงจะไปโรงแรมกับกูไหม
ไม่ไป
โถ่อีสัส เฮ้ย จัดการ
ใจเย็นเฮียตู เดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อน
เร็วๆเฮียช้าง
โอ้เฮียพ่อกู เทพซาร่า ไหนไหน เฮียก็บอกกับเธอไป20 บาทแล้ว ขอถามสักคันได้ไหม หลังส้วมกับเฮียไหม
อะไรนะ
หลังส้วมกับเฮียไหม
หลังส้วมกับเฮียไหม
โอ้ยกูโดนแล้ว
โอ้ไอ้สัส
อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง Like Comedy นะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม โอ้โห ติดตามกันเป็นนานๆ ของฮาๆยังมีอีกเพียบ
เพราะความสนุกและความฮาต้อง Right Comedy ค่ะ กดสับตะไคร้กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ